เห็นไหมเนี่ยลองเอานิ้ววางดูเห็นปะไอ้น้ำมงน้ำมันไม่มีกระเด็นนะครับผม น้ำมันเครื่องแล้วก็ต้องเป็นน้ำมันเกียร์ด้วย เออ เปิดทิ้งไว้เลยผมบอกเลยมันไม่มีปัญหามันไม่มีอะไรอยู่แล้ว เห็นไหมไอ้น้ำมงน้ำมันไม่มีไม่มีกระเด็นออกมานะส่วนหม้อน้ำนี่ก็ดูได้นะแต่ส่วนมากหม้อน้ำอ่ะที่เขาดูจะเป็นเครื่องดีเซลนะผมถ้าเป็นเครื่องเบนซินมันก็จะนิ่งอยู่อย่างนี้นะ เนี่ยเห็นปะมันก็จะนิ่งนะเจ้าของเดิมเนี่ยเขาแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับผมก็จะใส่เป็นแม็กสีทองนะครับผมสีน้ำตาลไหมเป็นแม็กอ่าคล้ายๆอะไรใยแมงมุม นี่นะครับผมเป็นขอบสิบห้านะเขาเขาเปลี่ยนแม็กมาให้แล้วก็คันนี้ตัดสปริงมานะครับผมก็คือโหลดให้มันต่ำลงหน่อยนะครับผม สองนิ้ว สองนิ้วผมอะ <laughs> ก็คันนี้เขาโหลดมาให้แล้วนะครับผมคือแต่งมาให้พร้อมแล้วแหละคือถ้าลูกค้าซื้อไปเนี่ยวัยรุ่นซื้อไปอย่างเงี้ยก็ ถ้าอยากจะทำเพิ่มก็บอกเลยไปเปลี่ยนท่ออย่างเดียวนะแล้วก็ซิ่งได้เลยนี่เนี่ยดูไมค์ก็ได้เนี่ยเห็นปะผมไม่ได้ผมไม่ได้ไม่ได้โกหกนะ รถปีสองพันเจ็ดอ่ะผมวิ่งมาแสนห้ารถวิ่งมาแสนห้า ไม่เยอะนะผมบอกเลยเฉลี่ยปีละหมื่นหมื่นกว่าโลเอง ก็สวัสดีครับผมผมก๊อฟประดับยนต์นะครับผมวันนี้ก็จะพามาดูสภาพนะครับผมก่อนบำรุงของไอ้ Toyota Vios คันนี้นะครับผมคันนี้เป็นปี สองพันเจ็ด นะครับผมเราขายอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมราคาตลาดก็เริ่มตั้งแต่ราคาของผมเลยนะครับผมคือถูกนะถูกมากๆเลยนะครับผมก็เริ่มตั้งแต่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมถึง สองแสนห้าหมื่น บาทเลยนะครับผมก็ คันนี้เป็นปี สองพันเจ็ด นะตัว หนึ่งจุดห้า ตัว J นะครับผมรถคันนี้ไม่ติดแก๊สนะครับผมก็ ส่วนราคาป้ายแดงอะผมไม่แน่ใจนะครับผมเดี๋ยวขึ้น insert มาให้ดูนะครับผมแล้วก็ข้อดีข้อเสียของเขานะมีอะไรบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวขึ้น insert มาให้ดูกัน
Yeah. Let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, getting faded till I'm yeah. And y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm alone.
โอเคก็คันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับผมเป็นรถรถบ้านมือเดียวนะลูกค้าเอามาขายให้เรานะครับผมเมื่อวันเอาเป็นว่า สองสาม วันที่แล้วแล้วกัน <laughs> ผมบอกวันนี้ประมาณสองสามวันที่แล้วลูกค้ามาขายคันนี้กับเรานะครับผมเพราะว่าลูกค้าเขาซื้อ ซี อาร์ วี ของเราไปนะแล้วคันนี้ก็ผมบอกเลยสภาพเนี่ย ช่วงลงช่วงล่างเกียร์เครื่องเนี่ย perfect มากๆเลยนะครับผมคือผมได้ลองขับมาแล้วนะคันนี้ลองขับมาแล้วนะครับผมแล้วก็ดูทั้งเครื่องทั้งเกียร์นะครับผมแล้วก็ช่วงล่างนะ คันนี้เนี่ยเป็น เอาง่ายๆคือเจ้าของเดิมเนี่ยเขาแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับผมก็จะใส่เป็นแม็กสีทองนะครับผมสีน้ำตาลไหมเป็นแม็กอ่าคล้ายๆอะไรใยแมงมุม นี่นะครับผมเป็นขอบสิบห้านะเขาเขาเปลี่ยนแม็กมาให้แล้วก็คันนี้ตัดสปริงมานะครับผมก็คือโหลดให้มันต่ำลงหน่อยนะครับผม สองนิ้ว สองนิ้วผมอะ <laughs> ก็คันนี้เขาโหลดมาให้แล้วนะครับผมคือแต่งมาให้พร้อมแล้วแหละคือถ้าลูกค้าซื้อไปเนี่ยวัยรุ่นซื้อไปอย่างเงี้ยก็ ถ้าอยากจะทำเพิ่มก็บอกเลยไปเปลี่ยนท่ออย่างเดียวนะแล้วก็ซิ่งได้เลยราคาคันนี้นะที่ผมบอกไปก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยคือมันถูกมากๆนะแล้วก็ยอดผ่อนเนี่ยผมบอกเลยผ่อนประมาณ สามพัน สี่พัน เองคือวัยรุ่นอย่างเราเนี่ยเอาง่ายๆคือ อ่ะเริ่มเลยฐานเงินเดือนหมื่นนึงเนี่ย คุณผ่อนคันนี้ได้สบายแน่นอนคือแบบมีกินด้วยเหลือใช้ด้วย เหลือไว้แต่งรถอีกไปก็เดี๋ยวเรามาดู ฮะสภาพของเขาแล้วผมว่าต้องเก็บต้องทำอะไรบ้างนะ ก็ชิ้นแรกที่โผล่มาก็ เหมือนเดิมครับคือเราต้องมีอยู่แล้วกันชนหน้านะครับผม พยายามสังเกตสีดีๆนะครับกันชนหน้าเนี่ยคือสีเขามันจะเม็ดใหญ่ไปนะครับผมแล้วมันจะออกจากไอ้คลื่นสีนะครับผมหยาบๆหน่อยคือชิ้นนี้เราต้องแก้นะครับผมมันจะออกเป็นสีด้านๆหน่อยก็ กันชนหน้าทำนะครับผมส่วนไฟหน้าไม่ต้องห่วงนะครับผมเห็นเหลืองอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมขัดให้แน่นอนนะครับผมก็ ผมเห็นเนี่ยอ่ะได้มาใช่ไหมมันมีนี่ด้วยอ่าน่าจะเป็นอ่าไอ้น้ำเดี๋ยวผมให้ช่างผมมาดูอีกทีนะครับผมว่าทำไมไอ้น้ำถึงเข้านะครับผมแล้วก็ ชิ้นที่สองนะครับผมก็เป็นฝากระโปรงนะนี่ฝากระโปรงสีเริ่มซีดแล้วนะครับผมฝากระโปรงสีซีดเลยนะเดี๋ยวผมบอกเลยว่าถ้าทำคันนี้มาจริงๆอ่ะโคตรสวยคือแบบ ดำเงาเลยกระจังหน้าเป็นโครเมียมแล้วผมเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรรังผึ้ง นี่ อ่าเขาแต่งมันเป็นรถแต่งใช่ไหมคือคันนี้ลูกค้าเขาแต่งมาอย่างเงี้ยคือก็จะเอากระจังหน้าให้มันแบบรับรับกับตัวรถอ่ะ ก็ถ้าจะไปติดกระจังหน้าเดิมมันก็จะแบบ โล่งๆเงี้ยมันก็ไม่เฟี้ยวอ่ะ ถ้าเป็นผมจริงอะผมติดติดทึบเลย ไปเดี๋ยวเรามาดู ด้านซ้ายกันนะครับผมก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกไป คือรถมันค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบนะครับผมคือสีเสือก็จะเก็บน้อยหน่อยก็เนี่ยจะมีเป็นคลื่นสีนิดหน่อยนะผมเนี่ยเห็นไหมสีมันจะเม็ดใหญ่ ก็เราต้องแก้นะผมคือ ไม่ได้จะทำสีเพิ่มนะแต่คืองานมันต้องแก้จริงๆคือ ผมก็อยากจะขายรถออกไปแบบสภาพดีที่สุดอะเนี่ย อันนี้มามันก็เหมือนกันเนี่ย เหมือนกันเลยเห็นไหม ผมดูแล้วเนี่ยเกือบรอบคันเลยนะที่ว่า มันเป็นคลื่นสีเม็ดใหญ่มาเงี้ยคือเจ้าของเดิมเขาไปทำสีมาแล้วแหละ คือแต่งานมันไม่เรียบร้อยอะคือมันต้องมาเก็บใหม่อะไปก็ที่ผมดูแล้วสีอะมันผมอยากได้สภาพเดิมก่อนที่เขาจะไปทำสีมามากกว่านะแต่คือเนี้ยคือเขาไปทำสีมาให้แล้วแหละแล้วก็เขาเอามาขายให้เรานะ ก็ อู่สีเขาก็ทำไปผมก็ว่าทำไปงั้นๆแหละเพราะว่าดูดิงานเขาไม่ค่อยเรียบร้อยเลย คือมันต้องแก้มันเป็นสีสีเม็ดมันใหญ่อะ แล้วมันทำให้แบบรถมันหยาบอย่างเงี้ยมัน ไม่สวยอะ ก็มาต่อที่ด้านหลังนะผมก็ ฝาท้ายนะฝาท้าย ฝาท้ายขัดได้นะผมเนี่ยรอยขนแมวผมดูแล้วฝาท้ายเนี่ยเดิมๆอยู่เลยเดิมสุดแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ยคือแบบดูดิ สีไม่คนละเฉดกันเลยเห็นปะ เศร้าใจจริงๆเลยโอเคฝาท้ายนะผมขัดออกนะไม่ต้องทำมาดูมาดูด้านนี้ดีกว่าเนี่ยเห็นชัดเลย เห็นไหม อู่สีเขาทำมาเห็นรอยโป๊สีเขาปะ เนี่ยช่วงเนี้ย เนี่ยเนี่ยช่วงเนี้ย เนี่ยเห็นปะ ไม่ค่อยสวยอ่ะ ผมบอกว่าเหมือนกับว่าเขาทำแค่แบบสาดๆไปอ่ะ เนี่ยเห็นไหม สีลอกแล้วยังไม่ทันไรเลย จะว่าไงดีจะถามว่ามันขับได้ไหมคือมันขับได้ครับผมค่าสภาพนี้แต่คือ ผมก็เป็นคนชอบเล่นรถอยู่แล้วใช่ไหมถ้าผมมาเจอรถสภาพนี้ผมก็ไม่เอาอ่ะก็เดี๋ยวเราเก็บให้แล้วกันนะครับผมก็คือแบบเอาให้แบบเนียนๆเลยเอาไม่ได้แบบสีเม็ดใหญ่อย่างนี้นะคือแบบเนียนๆแบบเงาทั้งคันเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันแล้วก็เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันดีกว่าก็เดี๋ยวต่อไปนะผมเรามาดูหน้าห้องเครื่องกันดีกว่านะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็ดูสภาพก็ค่อนข้างจะเลอะเทอะหน่อย อันนี้คือเดิมๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาคร่าวๆวิธีการดูรถเก่านะรถเก่านะที่ว่าเราจะเช็คอะไรได้บ้างนะครับผม ก็จะมีที่เราสามารถเช็คได้นะว่ารถคันนี้ อ่าเครื่องเสียไหมหรือว่าอะไรเป็นยังไงอ่าอะไรเสียหรือเปล่านะครับผมก็อย่างแรกนะก็มาดูที่น้ำมันเครื่องนะครับผมเวลาอันนี้ต้องสตาร์ทเครื่องนะสตาร์ทเครื่องแล้วก็เนี่ยเวลาเปิดออกมาอย่างนี้ใช่ไหมเวลาถ้ามันแบบ มันเป็นรถเก่าอะเครื่องค่อนข้างจะมีปัญหาเนี่ยก็เนี่ยไอน้ำมันอ่ะมันจะกระเด็นออกมา ไหน ไปดูซิ เห็นไหมเนี่ยลองเอานิ้ววางดูเห็นปะไอน้ำมงน้ำมันไม่มีกระเด็นนะครับผม น้ำมันเครื่องแล้วก็ต้องเป็นน้ำมันเกียร์ด้วย เออ เปิดทิ้งไว้เลยผมบอกเลยมันไม่มีปัญหามันไม่มีอะไรอยู่แล้ว เห็นไหมไอน้ำมงน้ำมันไม่มีไม่มีกระเด็นออกมานะส่วนหม้อน้ำนี่ก็ดูได้นะแต่ส่วนมากหม้อน้ำอ่ะที่เขาดูจะเป็นเครื่องดีเซลนะผมถ้าเป็นเครื่องเบนซินมันก็จะนิ่งอยู่อย่างนี้นะ เนี่ยเห็นปะมันก็จะนิ่งนะแต่ อันเนี้ยหม้อน้ำอ่ะผมแนะให้แค่อ่า ดูเครื่องดีเซลก็พอนะครับผมมันจะพุ่งหรือมันจะพุ่ง ก็ถ้าเป็นหม้อน้ำผมแนะให้ดูดีเซลนะเพราะว่า ค่อนข้างจะ ละเอียดหน่อยนะสำหรับดีเซลเพราะว่าเครื่องเขามันใหญ่ใช่ไหมแล้วก็ มันอ่ามันร้อนอ่ะ <coughs> แป๊บนึง ก็เนี่ยเอาง่ายๆสำหรับดูรถเบนซินดูรถเก๋งวันนี้ก็เปิดนี่ก็ได้เปิดสตาร์ทเครื่องเสร็จใช่ไหมก็ดูน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ลองเปิดดูว่ามันมีไอน้ำมันกระเด็นออกมาหรือเปล่านะ ใช่เครื่องนี่นิ่งผมบอกเลยนิ่งมาก โหผมบอกเลยนี่สำหรับรถกี่ปีนะสิบสามปีสิบสี่ปี รถเครื่องอย่างนี้นี่ผมบอกว่าสวยนะสภาพยังดีอยู่เลย เห็นไหม ขนาดเบิ้ลไปยังไม่กระเฉาะเลย ดีขนาดไหน ก็ผมบอกเลยคันนี้ราคาไม่แพงนะเป็นรถที่ราคาไม่แพงนะครับผมแล้วก็ สายซิ่งเนี่ยผมบอกเลยซื้อไปเนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรเลยก็ซื้อไปก็เปลี่ยนท่อพอถ้าอยากได้ท่อดังเปลี่ยนท่อจบไปก็คานเดิมนะครับผมนี่ คานเดิมนะหัวน็อตไม่แกะมานะ นี่เห็นไหมดูคานตรงเลย คานตรงนะครับผมไม่มีแก้ไม่มีคดไม่มีงอนะ โอเค ฮะ นี่สีต่างกันเห็นปะ ออกหยาบๆหน่อยอันนี้จะ มันไม่สวยอยู่แล้วไม่ค่อยอยากดูอะสีอะ ก็เนี่ยเอาง่ายๆคือถ้าดูภายในอะ ภายในอะค่อนข้างจะถามว่ามันมีร้านทำไหมมันมีร้านทำได้นะผมสำหรับไอ้ห้องเครื่องภายในอย่างเงี้ยทำให้มันแบบเป็นสีด้านสีเดิมอย่างเงี้ยมันมีร้านทำนะแต่ผมบอกเลยว่ามันจะไม่เหมือนเดิมนะ เขาทำเป็นสีสีสีด้านได้จริงแต่คือ สีเขาจะเป็นเม็ดสีใหญ่นะครับผมเขาจะไม่เนียนเหมือนสีโรงงานแบบนี้นะ <coughs> ซีนจิกเข้าครับปกติ จิกแล้วก็คืนนะนี่ฝาโตโยต้าก็ยังมีอยู่นะครับผม โอเค ดูอ่ะ แกะปะ เนี่ยเอาจริงอ่ะ รอยน็อตถลอกอ่ะมัน มันก็เป็นได้หลายสาเหตุนะว่าเขาแกะไปทำอะไรเขาแกะไป เปลี่ยนเขาเปลี่ยนอ่าเขาแกะเปลี่ยนหรือเขาแกะทำสี อะไรมัน มันได้หมดอ่ะจริงๆ แต่ถ้าถามผมอ่ะสำหรับเรื่องหัวน็อตฝากระโปรงอ่ะ ผมบอกเลยว่าเรื่องผมก็บอกแล้วว่าเรื่องภายนอกผมไม่ได้ซี ถ้าวิธีการดูรถมือสองก็อย่างที่บอกไปนะครับผมก็มี body นะมีเครื่องมีเกียร์นะครับผมแล้วก็ช่วงล่างนะ ง่ายๆแล้วก็วันนี้มาเสริมกัน ก็มีทั้งหม้อน้ำนะครับผมน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เนี่ย คือมันเป็น option ที่ว่าหลักๆของรถมือสองที่เราควรจะดูนะผมบอกเลยเรื่องฝากระโปรงฝากระโปรงอะไรพวกนี้ อ่ารอยแกะรอยน็อตอะไรพวกนี้ผมไม่ได้ซีเรียสแล้วก็ สนิมกินข้างล่างหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าเนี่ยมันตรงนี้ก็ได้ เนี่ย สนิมกินหรือเปล่าช่วงล่างนะครับผมเนี่ย ถ้ามันเป็นสนิมเนี่ยก็อ่ะรถจมน้ำมานะครับผม เห็นไหมคันนี้ก็เดิมๆเลยไม่มีเลยเนี่ยคราบสนงสนิม ฮะ มีท่อแอร์ จริงๆถ้ามันเป็นสนิมถ้ามันเป็นสนิมถ้ามันเป็นสนิมเพราะจมน้ำอ่ะมันต้องเป็นหมดนะแต่นี่สังเกตดูดีเห็นปะ ท่อแอร์น้ำมันจับอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยเห็นปะคุณก็จะเห็นแค่สนิมตรงท่อแอร์กันนั่นเอง เนี่ยแต่ส่วนเหล็กท่อนอื่นอ่ะคุณลองดูเนี่ยเหล็กท่อนอื่นอย่างเงี้ยพวกเหล็กต่อมาจากอย่างเงี้ยเห็นปะสนิมมันก็ไม่มีเห็นไหมก็คือเรื่องท่อแอร์อันนี้มันเป็นท่อแอร์ท่อแอร์ไม่ไม่ไม่ต้องไปใส่ใจมากนะครับผมว่ามันจะเป็นสนิมหรือเปล่าเพราะว่า รถระยะเวลาขนาดนี้แล้วเปิดเปิดใช้รถใช้งานทุกวันเงี้ยเปิดแอร์ทุกวันเงี้ย น้ำมันเกาะไอ้น้ำมันเกาะมันเป็นสนิมได้อยู่แล้วก็ หลักๆก็ body ครับ body สำคัญ เครื่องสำคัญเกียร์สำคัญช่วงล่างสำคัญโอเค คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมก็ จริงๆคันนี้ผมลองขับมาแล้วด้วย ผมบอกเลยว่า ช่วงล่างดีมากนะครับผมไม่แข็งนะไม่แข็งเกินไปแล้วก็ ไม่นุ่มเกินไปนะสำหรับพอดีพอดีเลยสำหรับวัยรุ่นเลย ก็มาเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับผมว่า เขามีอะไรมาให้บ้าง นี่ก็สำหรับคันนี้ที่เขาให้มานะผมเป็นเบาะหนังสีดำนะ ก็จะเป็นพวงมาลัย power เดิมนะครับผม ไม่มี multi นะแล้วก็จอเขาเปลี่ยนมานะครับผมเป็นอ่าของ Pioneer นะนี่ จอของ Pioneer นี่เนี่ยเอาดูไมค์ก็ได้เนี่ยเห็นปะผมไม่ได้ผมไม่ได้ไม่ได้โกหกนะ รถปีสองพันเจ็ดอ่ะผมวิ่งมาแสนห้ารถวิ่งมาแสนห้า ไม่เยอะนะผมบอกเลยเฉลี่ยปีละหมื่นหมื่นกว่าโลเอง ประมาณหมื่นหมื่นนิดๆอ่ะ ไปด้านหน้าก็ประมาณนี้รถมันไม่ค่อยมีอะไร ฮะ <coughs> บอกไม่ทำบอกไม่ทำบอกแน่นมากผมบอกเลย บอกไม่ได้ยวบเลยเนี่ยฝั่งนี้ยังตึงอยู่เลย เห็นปะ ก็มีถ้าทำก็ทำความสะอาดแล้วครับ <laughs> เพราะว่ารถค่อนข้างจะ สกปรกหน่อย ฮะ นี่ รถค่อนข้างจะสกปรกหน่อยก็ รอยมงรอยมืออะไรบ้างเนี่ย เห็นไหม คราบอะไรต่างๆมันก็ต้องทำความสะอาดหน่อย ไปรถมันไม่ค่อยมีอะไรไปดูด้านหลังดีกว่าปะด้านหลังเขามีอะไรให้บ้าง ด้านหลัง ไม่ยวบ โอเค
เหมือนออฟฟิศอะนั่งข้างหลัง
อืม ไม่ต่างกันไม่ต่างกันแต่ สำหรับคันนี้ก็ อ่าด้วยรถมันเตี้ยเขาตัดสปริงมาก็ จะจริงๆก็ นั่งปกติก็สบายสบายเหมือนกัน ก็แค่มันจะดูเตี้ยกว่าแค่นั้นเอง <sighs> ก็สำหรับเรื่องเครื่องยนต์นะครับผมก็ตัวนี้เป็น วี วี ที ไอ นะเครื่องเดียวกับออติสนะครับผมก็มา สภาพด้านหลัง มีอะไรบ้างนะครับก็นี่สังเกตไม่ยากก็อย่างที่เคยบอกไปนะนี่ ดูตะเข็บดูอะไรต่างๆนะครับผมรอยเม็ดอาร์คยังอยู่นะ แล้วก็ มีซ้ายมีขวา ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับผมว่า มีอะไรตรงไหนที่ว่ามันมันแตกต่างมันแปลกตาเราไปหรือเปล่านะครับผมก็ คันนี้ยังปกตินะคันนี้ไม่คันนี้ปกติเลยท้ายไม่มีชนมานะ ก็มาฝาท้าย เออฝาท้ายมาจิกคืนนะจิกคืน ก็อย่างที่บอกนะครับผมถ้าทำสีมันก็จะแข็งใช่ไหมเรื่องซีลยางพวกนี้แต่ถ้าเปลี่ยนมันก็จะนิ่มมันมีนะครับผมมันมี อ่า นี่ ลอนมันสันมัน เห็นไหมอันนี้คือ
ขวามีขวามีซ้ายมี
ใช่เขาเรียกว่าอะไรผม เขาเรียกว่าอะไรผมไม่จำไม่ได้เหมือนกันเห็นไหมเนี่ยดูด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเห็นไหมรถมัน มีสองฝั่งอะลองดูเปรียบเทียบกันเลยเนี่ย คือมัน ผิดเพี้ยนไปอะไรยังไงตรงไหนเราสามารถดูออกเลย ฮะนี่ ผมน็อตไม่เปิดนะ ไม่ถอดมานะครับฝาท้ายไม่เคยถอด ก็สำหรับคันนี้ก็สภาพโดยรวมนะ ผมบอกเลยถ้าผมติดแค่อย่างเดียวผมติดแค่เรื่องสีของเขาเท่านั้นเองเพราะว่าสีมันค่อนข้างจะเม็ดใหญ่และมันค่อนข้างจะหยาบนะครับผมก็เราจะทำให้ดีที่สุดนะก็แต่ผมบอกเลยใครสนใจรีบโทรมาจองนะเพราะว่าลดราคาถูกมากๆนะหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทเนี่ยแล้วก็เรื่องการผ่อนยอดผ่อนอะไรเนี่ยคือมันสามพันสี่พันอ่ะคือ มันผ่อนสบายอ่ะเอาง่ายๆเอาอย่างเงินเดือนถ้าอย่างเราใช่ไหมหมื่นหนึ่งเงี้ย เงินเดือนเราหมื่นหนึ่งเงี้ยเราผ่อนคันนี้สี่พันเหลือตังค์หกพันนะเว้ย ก็ทำอะไรอ่ะตัดค่าห้องไปสี่พันอ่ะเหลือสองพันนะเว้ย ไม่ต้องกินแต่งรถเว้ย <laughs> หยอกหยอกหยอกก็ผ่อนค่อนข้างน้อยนะสี่พันกว่าบาทเอง ไม่แพงนะผ่อนได้ ยาวๆเลยแล้วก็สำหรับรถสิบสามปีไมล์แสนห้าไม่เยอะนะผมบอกเลยมันก็หมื่นกว่าโลหมื่นนิดๆไม่ถึงสองหมื่นโลมันหมื่นนิดๆเองจริงๆไมล์น้อยมากๆก็สำหรับวันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมใครสนใจ วีออสคันนี้นะผมบอกเลยรีบโทรมาจองนะ ผมว่าเนี่ยถ้าเข้ามาดูสภาพรถอะ เผลอๆคุณอาจจะตัดสินใจซื้อเลยก็ได้นะผมเพราะว่ารถค่อนข้างจะสมบูรณ์นะผมบอกเลย ช่วงล่างผมเช็คแล้วเกียร์เครื่องยนต์อะไรพวกนี้ผมทำให้หมดแล้วก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆนะผมก็ อย่าลืมครับติดต่อทางเราได้ทุกช่องทางครับผมเบอร์โทรมี Facebook ไลน์ มีหมดนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามารับชมทางเรานะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยอย่าลืมก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ